หยุด สนับสนุนโดย ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
น้องอีฟครับ
คะ
ทั้งหลายทั้งปวงขออนุญาตยกยอดไปอาทิตย์หน้าเลยนะครับเนื่องจากเวลางวดเข้ามาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เรื่องเด็กเราก็ปิดท้ายด้วยเรื่องเด็กแล้วกัน
ใช่ก็ส่งท้ายครับเราก็ไปจัดกิจกรรมไปหาต้นน้ำลำธารเมล็ดพันธุ์ใหม่ผู้เป็นอนาคตและความหวังของแผ่นดินก็คือกิจกรรมทูตอารยสถาปัตย์พบเมล็ดพันธุ์ใหม่เกิดไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีอ่ะบรรยากาศจะเป็นไงก็ปิดท้ายนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดี
คนที่นั่งรถเข็น
สวัสดีครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เอ่อบางห้างสรรพสินค้าบางที่หรือว่าสถานที่สา
ในส่วนของสถานที่หรือว่ากิจกรรมสาธารณประโยชน์
<laughs>